เด็กยังบอกเลยว่า ก่อนเกมแรกเนี่ยเขานอนไม่หลับกันเลยเขามีความกังวลคือเขาอยากให้ถึงเวลานั้นเร็วๆคือแบบเมื่อไหร่จะถึงเวลาคือทุกคนมีความกระหายที่ที่จะลงไปแสดงความสามารถรวมทั้งในจังหวะที่แบบ เพลงชาติขึ้นอะไรเงี้ย โหทุกคนแบบ สั่นไปหมดเลยเด็กเราเห็นเลยเด็กเนี่ยแบบร้องไห้เลย เด็กแบบไม่ว่าเด็กที่ลงสนามนะแบบข้างๆเราเนี่ยเอาละ ทุกคนแบบมันเขาเรียกว่าไงนะ อ่ามัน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 เกิดที่นี่เดียวที่เราแบบไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันมาได้ไง
อ่าแมตช์แรกที่ที่ลงนะคะ พอเพลงชาติไทยอ่ะดังขึ้นอ่ะ หนูแบบร้องไห้แบบรู้สึกแบบมันปลาบปลื้มมากที่แบบว่าเพลงชาติไทยไปโบกสะบัดที่ฟุตบอลโลกอ่ะมันทำให้คนรู้จักอ่าประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ฟุตบอลทีมชาติไทยมากขึ้น
น้ำตาจะไหลเลยค่ะ น้ำตาคลอเบ้าแล้วค่ะแบบจะร้องไห้แล้วอะไรเงี้ยตื่นเต้นมากก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นคนที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ในตรงนี้สนามตรงนี้อะไรเงี้ยเล่นให้ให้ให้ทั่วโลกเขาได้เห็นเนี่ยค่ะ
เราไม่เคยเห็นกองเชียร์ที่เยอะเราเราไม่เคยเห็น การให้เกียรติในสนามซึ่งกันและกันซึ่งกองเชียร์ปรบมือเชียร์พวกเราตลอดเวลาค่ะ
เรายังถามตัวเองว่าเรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แทนที่เราจะแบบ ได้อาจจะแค่เป็นแค่สตาฟแต่ว่าเราได้โอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันทุกอย่างมันคือมันเป็นบรรยากาศที่เราไม่เคยได้เจอมาก่อน
หนูมองย้อนกลับไปครั้งครั้งไหนที่แบบมันถึงอาตอนที่ได้ไปฟุตบอลโลกอ่ะ มันรู้สึกแบบ ปิติในใจปลื้มปิ่มในใจที่เราสามารถทำได้ แล้วแบบทำให้ฟุตบอลไทยเราไปฟุตบอลโลกอะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
มันคือความภาคภูมิใจของ ของนักกีฬาไทยทุกคนนะนะเราไม่นึกว่า จะมีแบบวันนี้นะคะ